สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะแม่เพนกลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ สี่ ของวันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกแปด นะคะ ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของทุกสำนักในคลิปนี้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งให้จบเด้อจ้ะเนาะแต่ว่าก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางของอ่าหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักที่ยังบ่ทันได้ลงคลิปให้แม่เพ็ญจะมาทวนขึ้นของทุกสำนักที่แม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้วนะคะ ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปสรุปแนวทางลาวพัฒนาของวันนี้กันเลยนะคะ โอ้โอ้โอ้อ่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะทวนขึ้นให้เบิ่งนะคะนี่ค่ะ อันนี้เนาะเป็นโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ดนะคะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ โค้งสุดท้ายฟันธงมาเม็ดเดียวหกบนล่างนะคะ จับคู่สามหกหกสี่แล้วก็หกแปดเนาะส่วนชุดเต็มให้มาเมื่อวานนี้วิ่งลูดห้ากับหกบนล่าง จับคู่มีหกคู่เนาะห้าแปดห้าห้าห้าสามหกแปดหกห้าแล้วก็หกสามเนาะของเมื่อวานนี้ลงไปให้แล้ว ส่วนวันนี้ค่ะมีเพิ่มเติมมาก็คือหกสี่นั่นเองนั่นค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าเพิ่นคัดเน้นมาให้สามคู่ก็คือสามหก หกสี่และหกแปดเนาะฟันธงเม็ดเดียวหกบนล่างนะคะอ่ะของพ่อหมอดูเลขเด็ดก็ทวนคืนให้ไปแล้ว มาต่อที่ของแอดอ้อยพารวยสำหรับแอดอ้อยพารวยนะคะ ก็ให้มาเดี๋ยวแคปหน้าจอไปพร้อมกับของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เลยเนาะเพราะว่ามันจะจ้าอันนี้เป็นของแอดอ้อยพารวยและอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ แม็กเพนก็ได้ลงคลิปให้ไปแล้วเช่นกันนะคะ ของแอดอ้อยวิ่งลูดเน้นที่แปดลองเจ็ดชุดวินมีหก เจ็ด แปด สี่ ห้า สองจับคู่หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้าแล้วก็หก หก สอง เจ็ด สอง แปด สองเน้นที่หก สี่ เจ็ด สี่ หก สี่อ่าหก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ แปด ห้า เจ็ด สอง แปด สองเนาะชุดสามตัวบนมีแปด เจ็ด สอง เจ็ด แปด สองแล้วก็แปด เจ็ด สี่ หก สี่ สองส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์บนวิ่งสี่ตัวเดียว ชุดสามตัวบนศูนย์ สี่ สี่แล้วก็สี่อ่าชุดสองตัวมีสี่ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สองเน้นที่สี่ ศูนย์นะคะบนส่วนล่างวิ่งห้าค่ะห้า ศูนย์ ห้า สองเน้นที่ห้า ศูนย์นะคะ อ่าแอดมารวยค่ะ สำหรับของแอดมารวยวันนี้ วิ่งรูดสี่กับห้าบนล่างจับคู่มีสี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่สองห้าสองสี่เจ็ดห้าเจ็ด สี่แปดห้าแปดสี่เก้าห้าเก้าเน้นที่สี่เก้ากับห้าเก้านะคะ ส่วนห้าหกผู้ใดอยากเพิ่มเติมก็เพิ่มเอาเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นเขียนลงให้นะคะ แม่เพิ่นก็เลยเติมไว้นั่นเนาะห้าหกค่ะ บ่แน่เด้อเนาะตัวลงนี่แหละมักลอยมาเนาะค่ะ อ่ะ มาเบิงของ เซียนเชียงใหม่กับเซียนโคราชนะคะ เซียนเชียงใหม่ให้มาลาวคักๆวันนี้เด่นศูนย์รองสี่ จับคู่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า สี่เจ็ดสี่เก้าเน้นที่ศูนย์เก้าชุดสามตัวบนมีสี่ศูนย์เก้านะคะส่วนของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองเก้าจับคู่หนึ่งสี่หนึ่งแปดแล้วก็เก้าสี่เก้าแปดเน้นที่หนึ่งสี่ส่วนชุดสามตัวบนเก้าหนึ่งสี่เม็ดเดียวเนาะนี่ค่ะ แม่เพ่นจะไปเร็วแน่เนาะเพราะว่าซุมนี้แม่เพ่นได้ลงคลิปให้ไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยมาทวนคืนให้เบิ่งซื่อๆเพื่อว่า เอฟ ซี ทั้งช่องบ่เห็นกันเนาะ อ่ะส่วนของเซียนอุดรวิ่งลูดเด่นเด่นสามรองสอง จับคู่สองแปดสองเก้า สามแปดสามเก้าเน้นที่สามแปดชุดสามตัวบนเก้าสามแปดเม็ดเดียวส่วนของพี่พหัสวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองศูนย์จับคู่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเป็นชุดเน้นนะคะติดหนึ่งเป็นชุดเน้น แล้วก็ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดเป็นชุดรองนะคะ เอฟ ซี ตามนี้เนาะ อ่ะบัดนี้เข้ามาตามเอาทุกสำนักที่เหลือนะคะที่ยังไม่ได้ลงคลิปให้ มาค่ะ มาเบิงของแม่ลิ้วพารวยงวดที่แล้วแม่ให้วิ่งลูดเก้ากับห้าตัววิ่งตัวลูดบอมานะคะแต่ว่าตัวจับคู่ให้เข้าชุดเน้นนะคะให้หนึ่งหนึ่งนะคะชุดเน้นมาบนเนาะหนึ่งหนึ่งมาบนค่ะ ส่วนของสุดใจพารวยงวดที่แล้ววิ่งลูดหลุดจับคู่ก็หลุดแต่ว่าเลขในชุดวินมา ล่างนะคะก็คือสองศูนย์ล่างนั่นเองนะคะเลขในชุดวินมานะคะ ของหลวงตาเก้าเม็ดเดียวหลุดบอเขาของตาปากน้ำโพสองกับสามมาที่สองล่างจับคู่บอเขา เออบ่บ่แมนอันนี้ของเขาฝากมาเว้าของตาปากน้ำโพจังไหนเดี๋ยวนี้เว้าผิดละเด้อเนาะอ่ะวิ่งลูดเข้าที่สองล่างแต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะของเขาฝากมาส่วนของตาปากน้ำโพวิ่งลูดเก้ากับสองก็มาที่สองล่างเหมือนกันแต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ พอช่างคมหกกับเจ็ดบอมานะคะหกไปอยู่เลขอ่าหน้าหกตัวเนาะก็บอเขาส่วนเลขติดมาด้วยกันนะคะก็คือสองศูนย์ อ่าล่างนั่นเองเนาะเลขติดมาด้วยกันมาล่าง เลขติดมาหมดทุกตัวเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง เนาะ มาหมดทุกตัวเลยเลขติดของพ่อช่างคม ของคนพารวย สามกับสี่หลุดนะคะ งวดแรกให้มาก็หลุดเลยนะบ่เข้า ของลุงโชคดีงวดที่แล้วก็หลุดเหมือนกันนะคะบ่เข้า อ่ะ เข้ามาเอางวดนี้กันเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ผลงานของแต่ละสำนักงวดที่แล้วมาค่ะ บาทนี้ มาเข้าเอาตัวเลขแนวทาง ของลุงโชคดี วันนี้เลขในตารางมีหนึ่งสองศูนย์สี่ห้าหกสามเลขวิ่งลูด วันนี้ให้มาเด่นสามตัวก็คือห้าสี่แปดแต่ว่าลุงเน้นให้ห้ากับแปดนะคะ จับคู่ให้มีสามศูนย์ สามหนึ่ง หนึ่งแปด ศูนย์แปด หกแปด หกหนึ่ง ศูนย์หก แล้วก็สามห้า เน้นที่สามศูนย์ สามหนึ่ง หนึ่งแปด แล้วก็ศูนย์แปด หกแปดนะคะ ส่วนชุดกันมีสี่ห้า หนึ่งห้า แล้วก็ห้าศูนย์ หลักร้อยงวดนี้มีสี่ตัวก็คือหกหนึ่งแปดศูนย์ เน้นที่หนึ่งเนาะ ชุดสามตัวบนมีหนึ่งหกแปด ศูนย์หกแปด สามหกแปด แปดหกแปดนะคะ หลักร้อยบ่มีสามคือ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 เอาสามมาใส่สามหกแปดเนาะบาดนี้ก็งงคือกันเด้อ่ะบ่ต้องงงดอกค่ะ เอฟ ซี ส่วนชุดสี่ตัวมีสามหนึ่งหกแปดนะคะ ของลุงโชคดีงวดนี้เนาะงวดที่แล้วหลุดนะคะบ่เข้า งวดนี้วิ่งลูดเด่นห้ากับแปด ชุดเน้นมีสามศูนย์ สามหนึ่ง หนึ่งแปด ศูนย์แปด แล้วก็หกแปด หลักร้อยเน้นที่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อนะคะ มาเอาของพ่อช่างคม งวดนี้พ่อให้วิ่งลูดเด่นที่สามรองสอง เลขติดงวดนี้มีหกเจ็ดแปดระวังเลขติดของพ่อมาด้วยกันอีกเด้อเนาะค่ะบ่อยเด้อบ่อยบ่อยหลายเทื่อแล้วเนาะค่ะแม่เพ่นเห็นสังเกตของพ่อช่างคมเลขติดจะมาด้วยกันหลายครั้งหลายคราวเลยเนาะ ผู้ใดมีวิ่งรูดดีๆค่ะบ่มักของพ่อช่างคมจับคู่ให้กะหามาจับใส่เอาเองนะคะเพราะว่าให้สังเกตเบิ่งก่อนงวดนี้เนาะเพราะว่าหยุดไปสองงวดนะคะ เอฟ ซี อ่ะ เลขติดก็จะมีหกเจ็ดแปดจับคู่ก็จะเป็นสองหก สองเจ็ด สองแปดแล้วก็สามหก สามเจ็ด สามแปดเน้นที่สามหกกับสามเจ็ดชุดสามตัวบนก็จะมีห้าสองแปดแล้วก็เก้าสามหกนะคะ ของพ่อช่างคมงวดนี้เนาะงวดที่แล้ว วิ่งลูดบอมาจับคู่บอเขาแต่ว่าเลขติดมาด้วยกันนะคะ เอฟ ซี เลขติดมาสองศูนย์ล่างนะคะส่วนถ้า อ่า เลขติดสามตัวเนาะมาทั้งสามตัวมีศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์ สองมาล่างหนึ่งมาบนเนาะแม่เพ็ญจะอธิบายจังไดก็บอกบ่ถูกจักเทื่อ อ่ะ ส่วนงวดนี้วิ่งรูดเด่นสามจับคู่ชุดเน้นเน้นให้สามหกกับสามเจ็ดนะคะเอามาแคปหน้าจอของลุงโชคดีกับพ่อช่างคม เด้อค่ะ แม่เพ็ญก็อธิบายบ่ค่อยเก่งดอกค่ะ เอฟ ซี เรื่องเลขเรื่องคิดคำนวณนะคะเพราะว่าแม่เพ็ญ หัวตื้ออยู่แล้ว อ่ะไปต่อเนาะค่ะ เอฟ ซี แม่ลิ้วพารวยลาวพัฒนางวดนี้วิ่งลูดบนล่างได้มาที่สามกับสี่เลขวินมีสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะของ แม่ลิ้วพารวยส่วนชุดสามตัวบน มีเจ็ดสามสี่ หกสามหกสี่ แล้วก็ เจ็ดสามสามชุดสองตัวก็จะเน้นไปที่สามสี่หกสี่สี่ห้าสามเจ็ดสี่เจ็ดส่วนชุดรองมีห้าเจ็ดสามห้าสามหกสามสามแล้วก็สี่สี่เน่งวดนี้มีเบิ้ลอีกบ่น้อเนาะ งวดที่แล้วแม่ริ้วก็ให้ติดเบิ้ลมา เลขออกเบิ้ลอีหลีเนาะ นี่ค่ะงวดที่แล้วแม่ริ้วเน้นเน้นเบิ้ลเลยนะคะมาเบิ้ลหนึ่งหนึ่งบนงวดนี้ เป็นชุดรองนะคะเบิ้ลเนาะค่ะ เอฟ ซี ยานเบิ้ลตองวดอยู่ งวดนี้เน้นที่สามสี่หกเจ็ดสี่ห้าสามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดส่วนชุดรองก็ห้าเจ็ดสามห้าสามหกและสามสามสี่สี่นะคะ อ่ะมาต่อที่ของคนพารวยส่วนของคนพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาหนึ่งกับห้าเนาะ ชุดสองตัวมีสามหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่หนึ่งเก้าแล้วก็ห้าหกแล้วก็ห้าสามนะคะชุดสองตัวมีเจ็ดคู่เนาะ เน้นให้สี่คู่ก็คือสามหนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ห้าหก ชุดสามตัวบนมีเก้าห้าศูนย์เก้าห้าหนึ่งแล้วก็เก้าสามหนึ่ง คนพารวยวันนี้ ส่วนงวดที่แล้วให้มางวดแรกหลุดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สองลุ้นต่อนะคะ อ่ะ เน้นงวดนี้วิ่งรูดหนึ่งกับห้าเน้นที่สามหนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ห้าหกนะคะ แคปหน้าจอเอาของแม่ลิ้วแล้วก็คนพารวยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปต่อกันเนาะ ยังมีหลายอาจารย์อยู่ ไปต่อนะคะ เอฟ ซี มาต่อที่ของตาปากน้ำโพ ลาววันนี้ตาให้วิ่งลูดบนล่างมาแปดกับหนึ่งนะคะ ชุดสามตัวบนก็จะมีสี่สี่ศูนย์นี่สี่สี่ศูนย์แม่เพ่นเห็นอยู่ใส่อ๋อของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์จะให้เป็นศูนย์สี่สี่นะคะ ของตาปากน้ำโพให้มาเป็นสี่สี่ศูนย์ เนาะแต่ว่าของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ก็เน้นไปที่สี่ศูนย์นะคะ เอฟ ซี บนเนาะ งวดนี้ให้วิ่งลูด ตาให้วิ่งรูดแปดกับหนึ่งชุดสามตัวบนสี่สี่ศูนย์ชุดสองตัวมีสี่สี่ สี่ศูนย์ แปดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แปดสี่แล้วก็หนึ่งสี่นะคะ อ่ะส่วนงวดที่แล้ว ของตา วิ่งรูดมานะคะแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่างวดนี้ตาให้วิ่งรูดแปดกับหนึ่งชุดสามตัวบนมีสี่สี่ศูนย์เนาะชุดสองตัวมีสี่สี่ สี่ศูนย์ แปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง แปดสี่แล้วก็หนึ่งสี่นะคะ อ่ะมาต่อที่ของเขาฝากมา วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มาแปดกับเก้าชุดสามตัวบนเก้าแปดศูนย์แล้วก็เก้าแปดหนึ่งเอ่อแปดเก้าหนึ่งเนาะชุดสองตัวมีก็อ่า ชุดสองตัวมีแปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งค่ะ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งรูดมาแต่ว่าจับคู่บ่เขางวดนี้เอาไม่ให้มาแปดกับเก้าบนล่างจับคู่เก้าแปดศูนย์ แปดเก้าหนึ่งชุดสองตัวแปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ของตาปากน้ำโพและเขาฝากมา อ่ะไปต่อนะคะ เอฟ ซี ของหลวงตางวดนี้ฟันธงไปที่หนึ่งเม็ดเดียวหนึ่งสี่กับหนึ่งห้างวดที่แล้วหลุดนะคะเก้าตัวเดียวบอมาเนาะค่ะงวดนี้ฟันธงไปที่หนึ่งเม็ดเดียวหนึ่งสี่กับหนึ่งห้านะคะ ของหลวงตานะคะ เอฟ ซี พ่อเกลียงสองกับสามชุดเน้นสองตัวมีสองเจ็ด สองเก้า สามสาม สามแปด สองห้า หกเก้า ชุดกันมีสามสี่ สองสาม สามเก้านะคะเนาะ อันนี้เอ้า ชุดอันนั้นของพ่อเกลียงไปใส่ตัวเก่าก็บ่เห็น เลขเพิ่นเข่าอยู่ได้งวดที่แล้วเนาะแต่ว่าไม่เพิ่นหาตัวเก่าเพิ่นบ่เห็นนะ ของพ่อเกลียงบ่เห็นหายตัวสงสัยกระแพงเอาไปเล่นค่ะ มันจะเอามาเทียบให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะของเพิ่นเข่าอยู่ได้งวดที่แล้วนะคะอ่ะงวดนี้เอางวดนี้เน้นๆไปเลยวิ่งรูดบนล่างเด่นสอง กับสามบนล่างเนาะชุดเน้นสองตัวมีสองเจ็ด สองเก้า สามสาม สามแปด สองห้าแล้วก็หกเก้าชุดกันมีสามสี่ สองสาม สามเก้านะคะ ส่วนผู้ใดอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้พ่อเกลียงก็ตามนี้เลยเนาะ แคปหน้าจอเอาไว้เลย มาแคปหน้าจอเอาของพ่อเกลียงแล้วก็ของหลวงตานะคะ ไปต่อนะคะ เอฟ ซี สุดท้ายยังโบสุดท้ายเด้เนาะ มาต่อของอาจารย์สวัยค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์สวัยว่าให้มาเป็นชุดวินก็จะมีหนึ่งสี่ศูนย์ หกสองสามห้านะคะงวดนี้ชนกันที่หกนะคะอาจารย์สวัยบอกว่างวดนี้ชนกันที่หก เด่นหกเนาะ จับคู่ให้มีหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า สี่ศูนย์สี่สองสี่สามสี่ห้าแล้วก็สี่หก หนึ่งหกศูนย์สองศูนย์หกศูนย์สามแล้วก็ศูนย์ห้า เน้นวงกลมที่ติดหกนะคะก็คือสี่หกหนึ่งหกกับศูนย์หกสามคู่เนาะ งวดที่แล้วไม่เพนบ่ได้ลงคลิปเนาะของอาจารย์สวัยเพราะว่าอาจารย์สวัยติดงานเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้ส่งแนวทางมาให้ เอางวดนี้ไปเน้นๆอีกค่ะ งวดนี้วิ่งลูดชนกันที่หกนะคะเลขสองสูตรของอาจารย์เนาะ ก็จับคู่ให้ตามชุดวินก็จะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่ศูนย์สี่สองสี่สามสี่ห้าสี่หกแล้วก็หนึ่งหกศูนย์หก ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้า เน้นให้สามคู่นะคะที่ติดหกก็คือสี่หกศูนย์หกกับหนึ่งหกนะคะ อ่ะ เรามาต่อที่ของสุดใจพารวยสำหรับของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่หนึ่งล่องหกชุดวินมีห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเน้นที่หนึ่งนะคะห้าหนึ่งหกหนึ่งและเจ็ดหนึ่งงวดนี้ไม่เห็นสุดใจพารวยส่งเลขสามตัวบนให้เลยนะคะแสดงว่าเพิ่นบ่เฮ็ดให้เนาะสามตัวบนอ่ะงวดที่แล้ววิ่งลูดหลุดจับคู่ก็หลุดแต่เลขในชุดวินมาด้วยกันอยู่เนาะก็คือสองศูนย์ล่างนั่นเองส่วนงวดนี้วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองหกชุดวินมีห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งจับคู่ห้าเก้า หกเก้าเจ็ดเก้าห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเน้นที่ห้าหนึ่งหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะคะอ่ะแคปหน้าจอค่ะก็ของอาจารย์สบายก็มีนะคะห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด บ่มีแต่เจ็ดหนึ่งเนาะมีแต่ห้าหนึ่งหกหนึ่ง กับหกศูนย์เนาะที่ตรงกันนะคะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้แม่เพ่นก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ผู้ใดอยากจะสั่งตำไทยตำลาวให้ก็ก็ขอให้จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะตำไทยตำลาวแซ่บๆนัวๆที่ลิงก์ใต้คลิปได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ ส่วนคลิปนี้แม่เพ่นก็ขอลาไปก่อนค่ะเนาะขอให้ทั้งผู้ให้และผู้รับโชคดี ได้รับแต่สิ่งดีๆทุกๆวันก็แล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ